นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ PEA e-bill ลุ้นสนุกล้านสมัคร เชิญชวนผู้ใช้ไฟฟ้า สมัครใช้บริการรับใบแจ้งค่าไฟฟ้า และใบเสร็จค่าไฟฟ้าแบบออนไลน์ สะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องสัมผัสกระดาษ ลดความเสี่ยงโควิด -19 ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าที่สมัคร PEA e-bill สามารถร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท นอกจากนี้โครงการ PEA e-bill ลุ้นสนุกล้านสมัคร มีกิจกรรมโรดโชว์ใน 4 ภาค ได้แก่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ชลบุรี เชียงใหม่ และจังหวัดอุดรธานี โดยผู้สมัครใช้บริการจะได้พบกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และได้ลุ้นของรางวัลเป็นลูกวอลเลย์บอลพร้อมลายเซ็น ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนธันวาคม 2565 และมีการจับรางวัลทุกๆเดือน โดยสามารถสมัครผ่าน PEA Smart Plus Application หรือระบบ e-Service และลงทะเบียนผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของ PEA
e-bill ก็คือใบแจ้งค่าไฟฟ้าพร้อมกับใบเสร็จผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าท่านใดสมัครแล้วเนี่ยสามารถรุ้นรับของรางวัลอยู่ประมาณ 1 ล้านบาท เราจะจัดรถโชว์ให้กับทุกภาคภาคละ1จังหวัดเพื่อเข้าสู่กลุ่มผู้ใช้ไฟ แล้วก็ให้ผู้ใช้ไฟได้ติดต่อหรือ contact ได้มาสมัครกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับ